ศาสตราจารย์
ช่วยด้วยช่วยด้วยไม่นะคุณลุงคุณลุง
การพัฒนาพื้นที่ทำให้ผู้คนล้มตาย
เดี๋ยวนะ ปล่อยผมนะปล่อยปล่อยผม
เฮ้ย ไปนะไป ไอ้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  อะไรไหมฮะอะไรครับออกมาเร็วไปเร็ว ออกมาเร็ว
ขอบคุณมากค่ะ
ไปเร็วไปนั้นเลยครับไปเลยครับไปเลยไปเลย
ไปเร็ว
กาโอน ไม่เจอกันนานนะ ฉันเอง ฮะจำฉันไม่ได้เหรอ
ฉันจะ ฆ่าเธอ ให้ตายอย่างโดดเดี่ยว ในแบบที่เหมาะกับเธอที่สุด <laughs>
ลาก่อนนายน้อย
I can break.